สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามรับชมรายการล่าง ซี เอช ครับผมวันนี้พบกันในเกม WarRobot อีกเช่นเคยครับคลิปนี้ผมจะมาทำการแนะนำครับเรียกว่าแนะนำเนาะแล้วก็บอกไว้ก่อนนะครับผมว่าก็เป็นความเห็นส่วนบุคคลนะครับอยากจะถ่ายทอดให้กับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะที่เล่นเกมนี้นะครับเพื่อจะมีประโยชน์เนาะ เราจะมาแนะนำครับผมเออคือผมดีกว่าผมจะมาแนะนำนะครับการแต่งหุ่นครับผมให้มันแรงสุดๆเท่าที่จะแรงได้นะทุกคนก็เรียกได้ว่าทำให้ปืนที่เราติดอยู่ อะไรก็แล้วแต่ที่ติดอยู่อาวุธเอยตัวหุ่นเอยคือให้มันแรงแบบที่สุดแล้วอ่ะของเกมอ่ะคือแรงที่สุดอ่ะไม่มีไม่สามารถที่จะแรงไปกว่านี้ได้แล้วนะครับผมที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับ การปรับแต่งเล็กๆน้อยๆ ที่ไม่เหมือนกันเท่านั้นเองนะแต่การแนะนำครั้งนี้บอกได้เลยว่าจะเน้นการใส่ damage แบบล้วนๆนะทุกคนเอาแบบล้วนๆเข้าใจง่าย ไม่เขาเรียกว่าไม่ซับซ้อนมากนะครับมันเริ่มต้นกันเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับผมจะยกตัวอย่างที่เจ้ามานะ มันใช้ได้ทุกตัวนะทุกคนนะครับเอาไปปรับแต่งเอานะครับ นิดนึงนะครับ เริ่มต้นครับ กับเจ้ามาเนาะจะเป็นการยกตัวอย่างนะครับเราจะทำยังไงให้เจ้ามานะมันแรงแบบสุดๆครับปืน ขั้นต้นครับแน่นอนต้องเป็นเลเวลนะครับปืนนั้นต้องเต็มอ่ะนะครับอันนี้เราจะพูดถึงปืนเลเวลเต็มนะครับ หุ่นเลเวลเต็มนะครับหรือไม่ก็ถ้าเป็นหุ่นเลเวลไม่เต็มปืนเลเวลไม่เต็มคุณก็จะแรงที่สุดณขณะนั้นอ่าเพื่อนๆเข้าใจไหมถ้าเพื่อนๆมีปืนเลเวลเก้ามันก็แรงที่สุดในเลเวลเก้าแล้วล่ะ มันก็ มันก็จะแรงที่สุดในเลเวลเก้าแต่ว่าการปรับแต่งใช้ได้ตลอดนะครับผมการปรับแต่งใช้ได้ตลอดอายุการใช้งานนะ นะครับจะแรงมากแรงน้อยขึ้นอยู่กับเลเวลของเพื่อนๆแต่มันเป็นการปรับแต่งแบบมาตรฐานแบบฟูๆไว้เลยเอาครับผมเพราะฉะนั้นเราจะข้ามเรื่องปืนเลเวลเท่าไหร่หุ่นเลเวลเท่าไหร่ไปนะครับ นะฮะ อ่าชุดสีไม่มีผลนะครับชุดสีเพิ่มเลือด จุดที่จะเพิ่ม damage จุดแรกครับผมเรามาดูกันที่โมดูลครับไล่เลยนะโมดูลนั้นติดอยู่กับหุ่นครับโมดูลนั้นนะครับผมถ้าเราจะรีด damage แบบจ๋าๆนะครับให้ใช้ตัวนี้ครับผมนี่เลย นี่ฮะ ใช้ตัวนี้เลย ก็คือเป็นตัวเพิ่ม damage แบบล้วนๆนะครับเพื่อนๆรู้จักดีอยู่แล้วครับตัวนี้ครับ นะชื่ออะไรผมก็อ่านไม่ถนัดนะทุกคน อะไรเทอร์โมเทอร์เทอร์โมเนนอะไรอิเล็กเตอร์เนี่ยนะครับเป็นโมดูลเพิ่ม damage จ๋าๆครับ ถ้าเป็นเลเวลเต็มเนี่ยจะเพิ่ม damage สิบเปอร์เซ็นต์ ครับเพื่อนๆสามารถใส่เข้าไปสามอันนะฮะ ใส่เข้าไปสามอันเนี่ยจะเพิ่ม damage ขึ้นมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทันทีครับโดยที่ไม่ซ้อนทับกันนะครับเพราะ damage บางอันมันจะซ้อนทับกันนะ นะครับ นี่ครับ ก็คือใส่ตรงนี้ครับเรียกไปเลยนะผมมีเลเวลเต็มนะครับให้ดูนะอยู่ที่ใครเอ่ยยัดอยู่ที่งู โอเค เอาไม่ใช่ครับ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ เอ้ยเอ้ยอยู่ไหนเอ่ย อ่า angle ครับนี่ครับ มันจะมี damage อยู่เต็มอยู่ที่นะครับ นี่ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับก็คือมี damage เยอะที่สุดแล้วก็เรียกว่าตั้งแต่ต้นเกมเนี่ยเยอะที่สุดแล้วครับผม สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไล่ตั้งแต่ต้นเกมเลย ส่วนเพื่อนๆบอกว่าจะใส่ตัวนี้ได้ไหมตัวนี้นั้นต้องรอครับผมมันไม่ได้แรงเต็มที่นะตัวนี้ damage มันแรงก็จริงนะครับผมแต่ว่ามันต้องรอเลือดลดครับไปถึงขีดขีดหนึ่งนะมันถึงจะเพิ่ม damage ก็เรียกว่าเมื่อเราเลือดเราลดไปเรื่อยๆเนี่ยเมื่อถึงจุดเนี่ยมันจะเริ่มแรงขึ้นนะครับซึ่งมันให้ damage ได้เยอะก็จริงแต่เที่ยวนี้ผมจะพูดถึงแบบเป็นพื้นฐานเรียวๆนะทุกคนก็เอาไปปรับแต่งย่อยได้อาจจะใส่ตัวนี้นะครับ สองลูกนะครับ แล้วก็ใส่ตัวนี้เพิ่มอีกลูกหนึ่งหรือว่าจะไงก็แล้วแต่ก็ได้ครับหรือว่าจะใส่ตัว damage ตัวนี้สองลูกแล้วก็ไปใส่แต้มนิวเอตัวลูกสีฟ้าครับ Nuclear Amplify สีฟ้านี่นะครับมันก็จะช่วยลดนะครับแต้มป้องกันของคู่ต่อสู้เขาเรียกว่าช่วยยิงให้เข้าเนื้อ มากขึ้นนะครับ นะยิงให้เข้าเนื้อมากขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็คือหุ่นทุกตัวนั้นจะมีแต้มป้องกันนะครับผมแต้มป้องกันแบบหุ่นตัวไหนที่มีแต้มป้องกันก็จะ เราก็จะยิงเข้าง่ายอ่ะเออพวกแท้งพวกอะไรมีแต้มป้องกันอย่างเงี้ยเราก็จะยิงเข้าง่ายแต่มันก็ไม่ใช่กับทุกตัวไงหุ่นทุกตัวมันก็ไม่ใช่ว่าจะมีแต้มป้องกันนะเออนอกจากเขาจะใส่โมดูลลูกเขียวมาอย่างเงี้ยเออนะครับเพราะฉะนั้นผมจะพูดถึงพื้นฐานก่อนเลยตัวที่เรียก damage มากๆก็คือตัวปกติครับก็คือตัวนี้ นะครับ เดี๋ยวผมพูดอย่างนี้ดีกว่าชัดดีครับก็คือตัวนี้ครับ เนี่ยตัวนี้เลย นะครับใส่สามลูกเพิ่ม damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่ส่วนการปรับแต่งได้พูดไปแล้วนะจะใส่เพิ่มกับลูกสีฟ้าสักลูกหนึ่งนะครับหรือจะใส่เพิ่มกับตัวที่เพิ่ม damage เมื่อเลือดลดอีกลูกหนึ่งก็จะทำให้แรง ขึ้นด้วยนะแล้วแต่ชอบครับอันนี้เราพูดพื้นฐานก่อนพอได้ damage จากโดรนเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วใช่ป่ะทุกคนนะครับเอ้ยไม่ใช่จากโดรนจากโมดูลครับผมแหมพูดผิดเลย นะครับจากโมดูลเรียบร้อยเรามาดูโมดูลเอ่อโมดูลเชิงรุกบ้างครับตัวนี้ครับ โมดูลเชิงรุกครับ นะถ้าเราอยากจะได้ damage ครับตัวนี้เลยนะครับกดใช้ปุ๊บเพิ่ม damage อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับโอ้โหเรียกได้ว่าจากเมื่อกี้สามสิบบวกยี่สิบเป็นห้าสิบแล้วนะครับแบบ ง่ายๆแบบเป็นพื้นฐานเลยนะ นะครับเอฟเฟกต์เนี่ยหกวินาทีนะครับเราจะแรงขึ้นยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหกวินาที นะ สิบเปอร์เซ็นต์ โอเคเรื่องโมดูลผ่านไปแล้วครับผมจะได้ไวขึ้นอีกนิดนะ นะครับพอได้โมดูล damage ที่ต้องการครับต่อไปไปดูคนขับครับ คนขับครับผมนะคนขับนั้นเลือกใช้นะครับผมไอ้ที่เพิ่ม damage จ๋าๆครับไม่ว่าจะเป็นเพิ่ม damage ที่ปืนหรือเพิ่ม damage ที่หุ่นซึ่งหุ่นบางตัวเนี่ยมันไม่ได้เพิ่ม damage ใช่ไหมถ้าเพื่อนๆอยากได้ damage จริงๆก็ไปหาคนขับครับอย่างเช่น คนขับที่เพิ่ม ยกตัวอย่างนะครับ คนขับที่เพิ่ม เพิ่ม damage จากปืนอะอย่างพวกออโต้อย่างเงี้ยนะครับออโต้ด็อกเตอร์ออโต้เนี่ยก็จะไปเพิ่ม damage ของปืนฮาซาร์ดใช่ไหมปืนรีดิเมอร์อะไรพวกเนี้ย ตัวอื่นก็จะไปเพิ่มนะครับเดี๋ยวผมหาภาพไปดูด้วยแล้วกันเดี๋ยวเพื่อนๆงงนะครับกดเปลี่ยนไป นะครับ นี่ฮะ ไปหาเพิ่มนะครับ damage อย่างตัวเนี้ยนะครับคนขับของไทฟอนนะครับผมมันก็จะไปเพิ่ม damage ให้กับไทฟอนตอนที่เปิดใช้ความสามารถนะครับก็จะได้ damage จ๋าๆนะครับนี่คือ skill ติดตัวคนของคนขับนะ ไม่จำเป็นต้องนะครับถ้าต้องการ damage จริงๆนะครับเพราะว่าคนขับประจำตัวของหุ่นบางตัวเนี่ยมันไม่ได้เพิ่ม damage นะครับมันเพิ่มความสามารถอย่างอื่นแต่ถ้าเพื่อนๆอยากได้ damage จ๋าๆเลยไม่สนใจแล้วจะเอา damage อย่างเดียวก็สามารถเปลี่ยน หาคนขับเป็นตัวอื่นได้นะครับเออแต่ก็ต้องอ่านให้ดีนะถ้าเกิดมีชื่อกำกับเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปไม่ได้นะทุกคน ตัวที่เพิ่ม damage จ๋าๆเลยก็คือเจ้าที่เป็นหน้าตีๆอ่ะอันนั้นเพิ่ม damage ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับชัดๆนะครับเขาจะเขียนชัดเจนแล้วว่าเพิ่ม damage ให้กับหุ่นยนต์เนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเป็นด็อกเตอร์ออโต้ก็จะเพิ่ม damage ให้กับปืนเนี่ย เท่านั้นเท่านี้นะครับนี่คือตัวอย่างนะสำหรับคนขับประการที่สองของคนขับก็คือครับ skill ของคนขับครับผม skill ของคนขับให้เพื่อนๆเลือกใส่ที่เป็น damage ทั้งหมดครับ ไม่ต้องสนใจอะไรทั้งสิ้นนะเพราะเราต้องการ damage ใช่ไหมอยากได้ damage ก็ใส่ damage เข้าไปอย่างเดียวเลยครับผม เพิ่ม damage ยกตัวอย่างเช่นไปดูรายชื่อครับเปลี่ยนตรงนี้ปั๊บ นี่เลยไปดูรายชื่อครับให้ให้เรียบร้อยนะแล้วก็จัดการครับมีทองก็ใช้ทองซื้อไปเลยถ้าไม่มีก็สุ่มเอา ก็ยากหน่อยนะครับ ก็คือหาอย่างเดียวครับที่เป็น damage ครับนี่ครับหาไป นี่ครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างอย่างเช่นเพิ่ม damage เพิ่มขึ้นนะครับ เออก็อันนั้นก็หนึ่งแล้วง่ายๆเลยมันจะเขียนชัดเจนครับเพิ่มความเสียหายนะครับอะไรที่เพิ่มความเสียหายคุณเพิ่มเลย นี่ครับ อันนี้ไม่เหลือแล้วมั้งเนี่ยผมเปลี่ยนไปแล้วป่ะเนี่ยครับสร้างความเสียหายสีม่วงนะครับ สร้างความเสียหายจากอาวุธ เนี่ยมากขึ้นเนี่ยคุณใส่ประเภทนี้เลยสร้างแล้วก็ใส่เลยครับผมเออเนี่ยหากทีมของศัตรูยึดจุดสัญญาณสามจุดเนี่ยสามารถเพิ่ม ความเสียหายจากอาวุธได้อีกก็ใส่เข้าไปอีกครับผมเออ คืออะไรที่เป็นความเสียหายนะครับเพิ่มความเสียหายเพื่อนๆใส่เข้าไปเลยฮะ และที่สำคัญครับดู skill ของอาวุธด้วย skill หุ่นยนต์เรียบร้อยไปดู skill อาวุธด้วยครับนี่ Ripper สร้างความเสียหายมากขึ้นอีก หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นี่สีขาวนะทุกคน ก็ใส่เข้าไปด้วยนะครับ ก็เรียกได้ว่าแต่การใส่ skill ที่เป็น อาวุธนะครับเวลาเปลี่ยนอาวุธปุ๊บมันจะไม่ทำงานนะทุกคนเออปกติใช้ Ripper พอจะไปใช้อย่างอื่นมันจะไม่ทำงานนะทุกคน skill จะไม่ทำงานเขาถึงไม่นิยมใช้ไงมันเจาะจงเกินไปนอกจากพวกสุลต่านพวกสายเติมมีหุ่นเยอะๆเขาก็จะล็อกสเปคหุ่นกับปืนไว้เลยอันนั้นไม่มีปัญหาโอเคเรื่องคนขับจบไปก็คืออัด skill damage เข้าไปเลยนะครับ จุดที่สามครับ จุดสุดท้ายครับก็คือโดรนครับผม เอ้ยโดรนครับ นะโดรนครับนี่ ให้เลือกใช้โดรนที่เรียก damage นะครับ พื้นฐานเลยก็คือดูตรงนี้ครับ skill ที่สองนะ skill ที่สองนะครับ มันจะบอกเลยว่าเพิ่มความเสียหายขึ้นอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วน skill ย่อยผมจะไม่พูดถึงนะ นะครับ skill ย่อยนะมันมีตัวแปรไง อย่างเช่นตัวเนี้ย มันเป็นตัวแปรก็คือเราต้องเล่นระยะประชิดใช่ไหมจะสร้างจะสร้างสัญลักษณ์ death mark นะประมาณนี้ death mark เพิ่มความเสียหาย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ต้องอยู่ในระยะ สามร้อย เมตรไง นะครับ นี่มันคือมีตัวแปร ผมก็จะไม่พูดถึงให้ปรับใช้เอาตามลักษณะการเล่นนะครับ เออ ให้ปรับใช้ลักษณะการเล่น ผมจะพูดถึงมาตรฐานก่อนเลย ให้เลือกใช้ตัวที่มี damage นี่ครับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ คือสูงสุดของโดรนแล้วนะครับ เออ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ คือสูงสุดของโดรนแล้วนะ เข้าใจนะ พื้นฐานนะ คำว่าพื้นฐานนะครับ ส่วนโดรนนั้นมีเลือกหลายแบบครับ ถ้าเพื่อนๆจะเลือกโดรนก็เลือกเอาได้เลยนะ นี่ครับ เปลี่ยนเอา นะครับ แต่โดรนที่ดีนะครับผมที่สุดนะครับ ก็เลือกได้เลยนะ ผมไม่สามารถบอกได้นะ มันขึ้นอยู่กับการใช้ครับ เนี่ยอย่างเงี้ย อย่างโดรนตัวนี้นะครับผม เออ เนี่ยมันก็มีความพื้นพื้นฐานคือมันเพิ่ม damage พื้นฐานอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม แต่มันยิงเองด้วยอะไรด้วย มันก็จะทำ damage ได้อีก เพื่อนๆก็เลือกใช้เอานะครับ ตามที่มีนะครับ นี่คือผมเอาเน้นพื้นฐานนะครับ เดี๋ยวเพื่อนบอกเฮ้ย แหม ตัวนั้นเป็นอย่างนั้น ตัวนี้ดีกว่า ผมไม่ได้หมายความว่าตัวไหนดีไม่ดีนะครับ ผมเอาพื้นฐานไว้ก่อน เพราะว่าแต่ละคนมีไม่เหมือนกันใช่ปะเออ โอเคฮะ เพียงเท่านี้นะ น่าจะครบนะครับ ครบสามจุดแล้วล่ะนะครับ ก็มีโมดูล มีคนขับนะครับ มีโมดูล มีคนขับ มีโดรน เรียบร้อยแล้วนะครับผม เออ ก็น่าจะแรงที่สุดเท่าที่แรงได้แล้วขึ้นอยู่กับการ up level ของแต่ละคนนะครับ นะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ก็ไม่รู้จะแรงยังไงแล้ว มันไม่มีที่ให้ปรับไปมากกว่านี้แล้วนะครับ <laughs> นะครับ เพื่อนๆหลายคนอาจจะยังไม่เข้าใจหรือว่ายังจะยังไม่ทราบนะครับ เฮ้ย ปืนเราไม่แรง คู่ต่อสู้ทำไมถึงไม่แรง บางคนนะครับผมปรับเป็นแบบถึก เราก็ไปหาความทนทานใส่อย่างเดียว บางคนเนี่ยอยากได้ความเร็วคุณก็ไปหาอะไรที่เป็นเป็นความเร็วใส่อย่างเดียว มันก็จะเร็วปี๊ดๆครับ นะ มันก็จะเร็วมากๆ เป็นพื้นฐานการปรับแต่งหุ่นนะครับ ทั้งสามรูปแบบนะครับผมก็คือสามจุดนั่นเอง ผมเรียกเป็นสามจุดแล้วกันนะ ก็คือ โมดูลคนขับแล้วก็โดรนครับ นะ สิ่งสุดท้ายเลยก็คือขึ้นอยู่กับการอัปเกรดของตัวหุ่นเราด้วยครับ เพราะว่าพื้นฐานมันมาจากตัวหุ่น แล้วก็ตัวปืนครับ ต่อให้เพิ่มเท่าไหน แต่ถ้าปืนเรายังเลเวลน้อย นะครับ ปืนเรายังเลเวลน้อย มันก็ มันก็น้อยนะครับผมนะ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์นะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ